เมื่อนานมาแล้ว มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับห้องทดลองลับใต้ดินของมหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่ง ว่ากันว่าศาสตราจารย์วิกลจริตผู้หนึ่ง พยายามจะพิสูจน์ทฤษฎีสุดโต่งของเขา ด้วยการสร้างนรกขึ้นมาบนโลก คืนหนึ่ง นักศึกษาปีสี่ชื่อต้น เกิดความอยากรู้อยากเห็น เขาแอบย่องเข้าไปในห้องทดลองต้องห้ามนั้น ประตูเหล็กเก่าผุพัง เปิดออกอย่างยากลำบาก เผลอให้เห็นทางเดินยาวลึกลับที่ถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด กลิ่นกำมะถันจางๆ ลอยแตะจมูก ต้นเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ แสงไฟสลัวๆจากหลอดไฟกระพริบทำให้เงาของเขาดูบิดเบี้ยวและน่ากลัว เขาได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ เหมือนมีใครกำลังเรียกชื่อเขา ในที่สุดต้นก็มาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ ตรงกลางมีเครื่องจักรประหลาดรูปร่างคล้ายกรงขนาดยักษ์ ส่งเสียงคำรามต่ำ ใต้กรงมีแอ่งของเหลวสีแดงคล้ำเดือดปิดปุด รอบๆห้องเต็มไปด้วยสมุดบันทึกที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ และขวดแก้วบรรจุของเหลวสีแปลกๆ ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบก็ดังชัดเจนขึ้น ปล่อยข้า ปล่อยข้าออกไป ต้นหันไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใครเลย ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจ ต้นก้มลงมองสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง หน้าแรกเขียนไว้ว่า บันทึกการทดลอง จำลองขุมนรกภูมิที่ 8 หน้าต่อๆไปเต็มไปด้วยภาพวาดน่าสยดสยองของการทรมานและสูตรเคมีที่ซับซ้อน เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ศาสตราจารย์ผู้นี้กำลังทำอะไร เขาพยายามจะเปิดประตูมิติสู่โลกอื่น โลกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน ทันใดนั้น แสงไฟในห้องก็ดับลง ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ต้นรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ เขาพยายามจะวิ่งหนี แต่เท้าของเขากลับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงหัวเราะคิกคัก ดังเคล้าเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมันอยู่ข้างหูของเขา เจ้ามาสายไปแล้ว นรกได้เปิดออกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น มีคนพบต้นนอนหมดสติอยู่หน้าห้องทดลอง เขาจำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่กล้าเฉียดใกล้ห้องทดลองนั้นอีกเลย แล้วเรื่องราวของศาสตราจารย์วิกลจริตและนรกจำลอง ก็ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไปในหมู่นักศึกษา เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ และไม่มีใครอยากจะพิสูจน์